โอ้มีอะไรแปลกๆทำให้จมูกของคุณจักจี้ โอ้ไม่นะ คุณกำลังจะจาม เสียงต้องดังสนั่นท่ามกลางความเงียบในห้องประชุมแน่ๆ หากคุณไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ให้ใช้ลิ้นแตะเพดานปาก ซึ่งโดยปกติแล้วให้แตะไว้ ห้าถึงสิบ วินาทีก็เพียงพอที่จะกำจัดอาการอยากจามได้แล้ว หรือคุณสามารถบีบจมูกตรงแถวรูจมูกได้เช่นเดียวกับที่คุณทำเมื่อได้กลิ่นเหม็นจากบางอย่าง การบีบดั้งจมูกแถวๆใต้คิ้วก็ช่วยเช่นกัน แต่ไม่ว่าจะทำอะไร อย่ามองไปที่แสงจ้าๆ ประมาณหนึ่งในสามของผู้คนจะจามเมื่อมองไปที่ดวงอาทิตย์ หรือแม้แต่หลอดไฟ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังคุยกับใครบางคนอยู่ และพวกเขาก็ไม่ยอมให้คุณพูดอะไรเลย หากคุณคิดว่าการขัดจังหวะพวกเขาเป็นเรื่องหยาบคาย ให้ทำของบางอย่างที่อยู่ในมือหล่น แต่ก็ไม่ใช่จะโยนโทรศัพท์หรือแล็ปท็อปของคุณอ่ะนะ <laughs> หรือคุณสามารถแสร้งทำเป็นซุ่มซ่าม แล้วสะดุดอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะกรณีไหน ก็มีโอกาสที่จะทำให้พวกเขารู้ว่าตัวเองนั้นพูดนานเกินไปแล้ว การรู้สึกเครียดก่อนที่จะทำบางอย่างสำคัญถือเป็นปฏิกิริยาที่ปกติเลยล่ะ แต่มันก็สามารถทำให้คุณเหม่อลอยและไม่มีสมาธิได้ ถ้าหากคุณรู้สึกว่าตัวเองนั้นตึงเครียด ให้บีบกล้ามเนื้อใบหน้า แขนและไหล่ ทีนี้ก็ให้กำหมัดให้แน่น จากนั้นผ่อนคลายและหายใจเข้าลึกๆ แค่นี้คุณก็พร้อมที่จะจัดการกับปัญหาที่เข้ามาปะทะแล้ว อาการคันคอดูเหมือนจะไม่รบกวนคุณสักเท่าไหร่ใช่ไหม แต่เมื่อความรู้สึกที่น่ารำคาญนี้เริ่มต้นขึ้น มันจะทำให้คุณไม่มีสมาธิกับสิ่งใดเลย ให้คุณเกาหูเพื่อกำจัดมัน วิธีนี้จะช่วยกระตุ้นเส้นประสาทที่นั่น และร่างกายของคุณมีแนวโน้มที่จะตอบสนองด้วยอาการกระตุกของกล้ามเนื้อในลำคอ ซึ่งอาการกระตุกนี้จะช่วยบรรเทาอาการคันได้ คุณอาจจะรู้สึกไม่สบายใจเมื่อต้องสนทนาในเรื่องที่ลำบากใจ มันทำให้คุณอยู่ไม่สุข หลบตา ยืนแบบถ่ายน้ำหนัก และการปฏิเสธความวิตกกังวลนี้จะทำให้สถานการณ์น่าอึดอัดยิ่งกว่าที่เป็นอยู่ ดังนั้นจะเป็นการดีกว่าถ้าอธิบายสั้นๆไปว่า พอดีผมรู้สึกอึดอัดนิดหน่อยที่จะต้องพูดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ คุณต้องแนะนำใครบางคนให้เพื่อนของคุณรู้จัก แต่คุณดันลืมชื่อของพวกเขาไปเสียสนิทเลย ให้ขอโทษและอ้างว่า เมื่อเร็วๆนี้คุณยุ่งมากจนสมองเบลอไปหมด <laughs> ไม่ต้องห่วง คนส่วนใหญ่ในปัจจุบันจะเข้าใจว่าตารางงานที่วุ่นวายจะส่งผลให้กับคนคนหนึ่งได้ อีกวิธีหนึ่งในการหาว่าใครบางคนชื่ออะไร ซึ่งเป็นวิธีที่คุณน่าจะรู้อยู่แล้ว นั่นคือการขอนามบัตรพวกเขา หรือคุณสามารถยื่นโทรศัพท์ของคุณให้คนคนนั้นเพื่อขอให้เขาใส่ข้อมูลติดต่อให้ จากนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็มีเพียงแค่ดูข้อมูลติดต่อใหม่นี้ ก่อนจะเก็บโทรศัพท์ของคุณไป แถมคุณยังสามารถขอให้เขาสะกดชื่อของตัวเองให้ฟังได้ โดยบอกว่าคุณต้องการจะทำให้แน่ใจว่าคุณจะไม่อ่านชื่อของเขาผิด คุณไม่จำเป็นจะต้องตะโกนให้คนอื่นได้ยินในงานปาร์ตี้ดังๆ แค่ขอให้คนที่คุณกำลังสนทนาด้วยนั้นงอหูออกแล้วกดมันเข้าไป พวกเขาก็จะได้ยินคุณดีขึ้น หากต้องการหยุดอาการสะอึกให้ใส่หลอดยาวลงในแก้วหรือขวดที่มีน้ำ ใช้นิ้วอุดหูทั้งสองข้างแล้วเริ่มดื่มน้ำ หรือคุณอาจจะลองใช้กระดาษเช็ดมือหรือผ้าสะอาดคลุมแก้วน้ำไว้แล้วจิบผ่านมัน การบีบจมูกเบาๆขณะดื่มน้ำก็ช่วยได้เช่นกัน อีกเคล็ดลับหนึ่งคือการนั่งลงและยกเข่าขึ้นมาที่หน้าอก แล้วกอดมันไว้ประมาณสองนาที คุณยังสามารถสูดอากาศเข้าอึกใหญ่และกลั้นหายใจให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยปกตินั้น สิบถึงยี่สิบ วินาทีก็เพียงพอแล้ว จากนั้นก็หายใจออกช้าๆ หากคุณยังคงสะอึกอยู่ ให้ทำซ้ำอีกหลายๆ ครั้ง หรือให้จับปลายลิ้นของคุณแล้วดึงเบาๆ ครั้งหรือสองครั้ง มันจะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อและเส้นประสาทในลำคอ แต่อย่าลืมล้างมือก่อนทำด้วยล่ะ <laughs> ถ้าหากคุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังอ่อนไหวและน้ำตากำลังจะไหลให้เงยหน้าขึ้นและกลั้นหายใจสัก สองถึงสาม วินาที จากนั้นก็ค่อยๆหายใจออก ทีนี้คุณก็คงจะรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ การประชุมจบลงแล้วได้เวลาออกจากห้องแต่คุณหยิบสมุดรายงานไม่ได้แขนของคุณอ่อนล้าเกินไปแล้วลองกำหมัดและคลายกำปั้นของคุณดูมันจะทำให้เลือดไหลเวียนซึ่งช่วยคลายเส้นประสาทได้ คุณยังสามารถโยกหัวจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งเบาๆเมื่อเส้นประสาทที่คอของคุณถูกบีบอาจจะทำให้มือและแขนรู้สึกชาได้การโยกศีรษะจะทำให้กล้ามเนื้อคอคลายตัวและคลายแรงกดให้อ่อนลง โทรศัพท์ชอบแก้ไขข้อความของคุณให้เป็นคำตลกตลกโดยอัตโนมัติหากคุณสังเกตเห็นความผิดพลาดของคุณหลังส่งข้อความไปแล้วคุณสามารถขอโทษหรือหัวเราะกับมันก็ได้ประมาณอย่างเช่นว้าวดูเหมือนโทรศัพท์ของฉันจะมีความคิดเป็นของตัวเองนะเนี่ย การประชุมที่สำคัญกำลังจะเริ่มขึ้นแต่คุณรู้สึกง่วงเป็นอย่างมาก อย่าไปหลับในขณะที่เจ้านายกำลังพรีเซนต์งานล่ะ ให้หายใจเข้าลึกๆค้างไว้หลายๆวินาทีจากนั้นก็ปล่อยลมหายใจ คุณจะรู้สึกมีพลังมากขึ้น มันเป็นเรื่องปกติที่คุณจะรู้สึกอึดอัดประหม่าหรือเขินอายขณะที่พูดคุยกับคนใหม่ๆแทนที่จะเขินอายหรือมองไปทางอื่นให้ปฏิบัติตามกฎสบตาสามวินาทีซึ่งมันจะไม่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแต่จะเป็นการแสดงถึงความสนใจของคุณ หากมีใครอธิบายบางอย่างให้คุณฟังการสบตาอาจนานกว่าสามวินาทีซึ่งมันเป็นวิธีพิสูจน์ว่าคุณให้ความสนใจคนที่คุยด้วยอยู่นะ ความวิตกกังวลสามารถทำให้คุณได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดเพื่อจัดการกับปัญหานี้ให้จัดช่วงเวลาให้ความกังวลของคุณให้ใช้เวลาสิบห้านาทีทุกวันกับการกังวลทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ แต่เมื่อหมดเวลาแล้วคุณจะต้องหยุดคิดถึงสิ่งที่ทำให้คุณกังวลใจอย่าพยายามทำมันก่อนเข้านอนเพราะอาจจะทำให้คุณหลับได้ยากขึ้นหลังจากนั้น หากคุณรู้สึกกังวลก่อนการสัมภาษณ์หรือการสอบ ให้คุณเคี้ยวหมากฝรั่ง ด้วยเหตุผลบางอย่าง การกินทำให้สมองของคุณรู้สึกปลอดภัย และคุณก็กำลังหลอกล่อให้มันอยู่ในสภาวะผ่อนคลาย หลังจากที่คุณกินอะไรเย็นมากๆ เช่นไอศกรีม เส้นประสาทในเพดานปากของคุณจะเริ่มแข็งตัว ร่างกายของคุณสรุปได้ว่าสมองของคุณเริ่มเย็นลงด้วย และเพื่อเป็นการชดเชย ร่างกายจะทำให้ความร้อนสูงขึ้น จึงนำไปสู่การปวดหัวจากการกินไอศกรีม แทนที่จะทำหน้ายุยี่โอดครวญออกมา ให้คุณกดลิ้นกับเพดานปากแทน วิธีนี้จะช่วยทำให้คุณอุ่นขึ้นเกือบจะทันที อีกทั้ง อย่าลืมพยายามทำให้ลิ้นครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยล่ะ เมื่อคุณขอสิ่งที่คุณต้องการกับใครสักคน ให้ใช้คำว่าเพราะว่าเสมอ นี่จะทำให้ผู้คนเชื่อว่าคุณมีเหตุผลสำคัญสำหรับคำขอของคุณ สิ่งต่อไปนี้เกิดขึ้นได้กับทุกคนแหละ มันคืออาการเพลงติดอยู่ในหัว และโดยปกติแล้วอาจจะเป็นเพลงโฆษณาหรือเพลงยอดนิยมที่คุณเอามาหยอกล้อเล่น เมื่อเป็นเช่นนั้น คุณมักจะนึกถึงท่อนท่อนหนึ่งของเพลงนั้น โดยส่วนมากมักจะเป็นท่อนคอรัสซ้ำไปซ้ำมาบ่อยที่สุด ให้คุณลองร้องเพลงจนจบ มันจะทำให้สมองของคุณคิดว่าเพลงนั้นจบแล้ว และมันก็จะไม่รบกวนคุณอีกต่อไป หากคุณรู้สึกเวียนหัวให้วางมือบนสิ่งที่มั่นคง ในกรณีส่วนใหญ่แล้ว มันจะช่วยให้สมองของคุณคำนวณตำแหน่งร่างกายในพื้นที่โล่งได้ใหม่ และอาการวิงเวียนศีรษะของคุณก็จะทุเลาลง หากคุณต้องการการเอาชนะสัมภาษณ์ครั้งสำคัญให้ได้ ให้ลองจินตนาการว่าคุณรู้จักผู้สัมภาษณ์มานานแล้ว และนึกภาพว่าคุณจะทักทาย จับมือ และสนทนากันอย่างไร วิธีนี้จะช่วยให้คุณผ่อนคลายก่อนเจอกับกิจกรรมสำคัญ สมมุติว่าคุณต้องการออกจากการสนทนาที่น่าอึดอัด แต่ไม่แน่ใจว่าควรทำตอนไหนดีที่สุด ทุกๆการสนทนาจะมีช่วงเวลาหยุดและอยู่ในสภาวะนิ่งเงียบ มันมักจะเกิดขึ้นก่อนที่ผู้คนจะเริ่มหัวข้อใหม่ การหยุดดังกล่าวเป็นการบอกในๆว่า ถึงเวลาที่จะต้องปลีกตัวแล้ว ให้เริ่มต้นด้วย เอาล่ะ ขอโทษนะ หรือยังไงก็ตาม
Oh. Mm-hmm.
ก่อนที่จะบอกลาและจากไป
<laughs>
อืม คุณไม่สามารถทนได้อีกต่อไปแล้ว คุณอยากจะหลีกหนีกับความเบื่อหน่ายกับคนที่คุณเริ่มคุยด้วยในงานปาร์ตี้ และยิ่งเร็วยิ่งดีด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการทำร้ายความรู้สึก
Huh.
หรือป้องกันไม่ให้คนคนนั้นเดินตามคุณไป ให้บอกคุณว่าคุณจะต้องโทรศัพท์ นี่เป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าการบอกว่าคุณกำลังจะกลับไปหาของกิน หรือเข้าห้องน้ำ และเพื่อให้ข้ออ้างของคุณน่าเชื่อถือมากขึ้น ให้เตรียมรายละเอียดเอาไว้ด้วย คุณสามารถสร้างความประทับใจโดยการเป็นคนอัธยาศัยดีในงานปาร์ตี้ได้อย่างง่ายดาย ให้เลือกใครสักคนหนึ่งแล้วถามคำถามแบบสุ่มเช่น ผมชอบรองเท้าคุณจัง คุณซื้อมาจากที่ไหนหรอ นี่เป็นการละลายความอายที่เยี่ยมเลยล่ะ เพราะใครๆก็ชอบให้พูดถึงตัวเองทั้งนั้นแหละ <laughs>